สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 14 เมษายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเช่นเคย คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันศุกร์นี้มีมาฝาก 2 EP นะครับ EP 1 2 คู่ EP 2 2 คู่ และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 2 คู่ คือคู่ระหว่างราโยบาเยกาโนโอซาซูน่า แล้วก็อันตันยาสปอร์กับอารัญญาสปอร์นะครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเกมคู่แรกครับเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป ราโยบาเยกาโนกับโอซาซูน่าในศึกลาลิกาสเปนแข่งขันกันตอนที่2ราโยบาเยกาโนเจ้าบ้านต่อที่ปอปา ปัจจุบันราโยบาเยกาโนอยู่อันดับที่ 9 ของตารางครับ ในขณะที่โอซาซูน่ามีอยู่อันดับที่ 8 ของตาราง คะแนนห่างกันแค่แต้มเดียว นะราโยบาเยกาโนกับโอซาซูน่า ทีมโซนกลางตารางมาเจอกัน ตัดแต้มแยกอันดับกันโดยตรง ผลงานของราโยบาเยกาโน5เกมหลังสุดเสมอ 3 แพ้ 2 ในแง่การทุนกำไร 1 เกมเจ้า 1 เกมขาดทุน 3 เกมห่างลงกบนี้แล้วยืนแดนลบ ส่วนผลงาน 5 เกมหลังสุดของโอซาซูน่าชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ในแง่การลงทุนกำไรเกมครึ่งเจ้า 1 ขาดทุน 2 ห่างลงกบนี้แล้วก็ยืนแดนลบ ทั้งคู่ต่างยืนแดนลบในแง่การลงทุนแต่ว่าลบมากลบน้อยต่างกัน ผลงาน 5 เกมหลังสุดก็พอๆกันแหละ ทีมหนึ่งก็ไม่ชนะเลยแต่ก็เสมอ 3 เกมแพ้ 2 เกม อีกทีมหนึ่งชนะก็จริง แต่ก็ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 3 นะก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันแหละ สมแล้ว ที่เป็นเกมกลางตารางเจอกัน นะสำหรับราโยบาเยกาโนกับโอซาซูน่า แต่อย่างไรก็ตามครับสถิติการเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดปรากฏว่าโอซาซูน่าดูดีกว่า พอ 5 เกมหลังสุดนั้นพวกเขา ชนะ 4 เสมอ 1 นะ โอ้ก็ต้องมองว่าวันนี้โอซาซูน่าในฐานะบอลรอง ดูได้เปรียบในแง่ของสถิตินะครับ เพราะนั้นข้อมูลพื้นฐานโน้มไปในฝั่งบอลรองโอซาซูน่า ซองพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย วันนี้เจ้าทั้ง 5 รายครับ ดูจากการปรับราคาแล้วหลักๆอยู่ที่ ช่องเสมอกับช่องทีมเยือนโอซาซูน่า เพราะ 2 ช่องนี้มี 4 จาก 5 รายเป็นเสียงข้างมาก ปรับราคาลดลง นะช่องเสมอเพิ่ม ช่องเสมอลดลง 4 เพิ่มขึ้น 1 ช่องทีมเยือนก็ลดลง 4 เพิ่มขึ้น 1นะมองว่าไม่ออกลูกเสมอก็เป็นทีมเยือนเลย ส่วนช่องที่บ้านขึ้น 3 ลง 2 นี่คือราคาพู ตัวแฮนดิแคปเป็นราโยบาเยกาโนจะบ้านต่อที่ปอปา ปอปานี้ เลทเจ้าบ้านบอลต่อ3รายปรับเพิ่มขึ้น2รายปรับลดลงย้อนแย้งกัน นะย้อนแย้งกัน3ต่อ2รายดูไม่ค่อยเอกฉันท์นัก แต่ในช่องบอลโอซาซูน่า4จาก 5รายครับหรือ4ต่อ1ครับเรื่องเชื่อใจโอซาซูน่าเป็นเสียงข้างมาก เพราะนั้นภูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับบอลรองโอซาซูน่าครับ บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่โน้มไปในฝั่งบอลรองโอซาซูน่าเช่นเดียวกัน เพราะนั้นตัวแรก สวนรองโอซาซูน่าครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว ตัวที่1ใน EP 2 ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ สวนรองโอซาซูน่าครับ คู่ต่อมาครับเช็คข้อมูล2ภูด้วยแฮนดิแคปครับ อันตายาสปอร์กับอารัญญาสปอร์ครับในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกแข่งขันกันตอนที่คืนครึ่ง สนนราคาให้อันตายาสปอร์เจ้าบ้านต่อที่ครึ่งลูก-10อันตายาสปอร์นี่อยู่อันดับที่13นะ อารัญญาสปอร์นี่อยู่อันดับที่10นะครับ คะแนนในตารางลีกเป็นรอง อันดับก็เป็นรองนะสำหรับเจ้าบ้าน แต่วันนี้เจ้าบ้านต่อราคาถึงครึ่งลูก-10แพงไปหรือเปล่า หรือว่ายังไง หรือว่าตั้งใจแพงเพื่อให้คนเป็นส่วนรอง แม่อันนี้ก็น่าคิด ผลงาน5เกมหลังสุดของอันตายาสปอร์ครับปรากฏว่าชนะ1เสมอ2แพ้2ผลงานก็ปานกลางครับ ไม่ได้ดีอะไรนักหนาแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นกับย่ำแย่ ในแง่การทุนกำไร2เกมครึ่งขาดทุน2เกมห่างลบกบหนี้แล้วก็ยังอุตส่าห์ยืนแดนบวกได้นะ ส่วนอารัญญาสปอร์ครับ5เกมหลังสุด รวมทุกรายการปรากฏว่าชนะ2เสมอ1แพ้2ในแง่การทุนเปิดกำไรมาแค่4เกมนะครับกำไรเกมขึ้นขาดทุน2เกมห่างลบกบหนี้แล้วก็ยืนแดนลบ ผลงานดูไม่ฉีกกันสักเท่าไหร่ การลงทุนก็ ทีมหนึ่งกำไรแต่ก็ไม่ได้มากแต่ทีมหนึ่งก็ขาดทุน อันดับและคะแนนอย่างที่บอกครับ13กับ10แต้มก็ห่างกันเพียงแค่ 2-3 คะแนน ก็จริงๆแล้วก็ดูสูสีนะอย่างคิดว่าเอ๊ะทำไมราคาเปิดมาถึงครึ่งลูกแพงจัง มีอะไรหรือเปล่า การเจอกันล่ะสถิติการเจอกันมันข่มหรือเปล่านะ ปรากฏว่า อันตายาสปอร์เจ้าบ้านนี่ชนะไปได้3ครั้ง อารัญญาสปอร์นี่ทีมเยือนในชนะไปได้2ครั้งก็3-2ก็ไม่ได้ข่มอะไรนะเพราะนั้นภาพรวมข้อมูลดูแล้วมันก็สูสีนะครับ แต่2ภูโดยแฮนดิแคป เจ้าทั้ง5รายกับขยับปรับราคาแบบโดดเด่นเลือกข้างเลือกฝั่งเลือกฝามาโดดเด่นชัดเจน วันนี้เจ้าเชื่อใจเจ้าบ้านอันตายาสปอร์ครับปรับราคาลดลงมาเลยในช่วงนี้5รายยืนอยู่กับเจ้าบ้านครบถ้วน ในขณะที่โอกาสเสมอเพิ่มขึ้น4ลดลง1โอกาสทีมเยือนเพิ่มขึ้น4ลดลง1เพราะนั้นแน่นอนครับหลักๆคือช่องเจ้าบ้าน แฮนดิแคปก็เป็นราคาเจ้าบ้านต่อครึ่งลูก นะถือว่าต่อแพงนะ แต่เจ้า4จาก5รายก็เชื่อใจเจ้าบ้านบอลต่อ และ4จาก5รายที่เชื่อใจเจ้าบ้านบอลต่อก็ไม่เชื่อใจ ทีมเยือนบอลรองเพราะว่าไปปรับราคาเพิ่มขึ้นนะเป็น4จาก5รายเหมือนกัน เพราะนั้นว่าตามเสียงข้างมากทั้งพูลแฮนดิแคปยืนอยู่กับอันตาญาเจ้าบ้านสปอร์ ไม่ใช่อันตาญาสปอร์เจ้าบ้านนะพูดสลับกันทั้งนั้น เมื่อพูแบบนี้แฮนดิแคปแบบนี้นะครับแล้วก็ข้อมูลพื้นฐานอันตาญาสปอร์ที่ ดูแล้วก็สูสีกับอารัญญาสปอร์ไม่ได้ไปลองอะไรนะในฐานะเจ้าบ้าน วางใส่ต่อครับคู่นี้ต้องวางใส่ต่ออันตาญาสปอร์ครับ เป็นทีเด็ดตัวเล่นสุด10ดาวครับในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะวันนี้ฉีกไปอยู่ตุรกี1คู่ นะครับ สำหรับใน EP 2 นี้ก็คือ2คู่นะครับคู่แรกในลาลิก้าสเปน ก็เป็น1ใน5ลีกหลักนะครับราโยเวกาโนกับโอซาซูน่า แล้วคู่ที่2นี่เป็นในส่วนของตุรกีซุปเปอร์ลีก อันตาญาสปอร์กับอารัญญาสปอร์นะครับก็ปรากฏว่าให้เลือกอยู่เจ้าบ้านอันตาญาสปอร์นะ นี่คือ10ดาว2คู่ใน EP 2ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1ก็รบกวนไปรับฟังติดตามด้วย ส่วน EP 2มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ